สวัสดีครับอินเราช่องคุณพ่อกัดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ไม่รู้เสียงพัดลมดังหรือเปล่านะเพราะว่าร้อนเหลือเกินนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะถ้าเสียงพัดลมดังก็ หลังจากคิดมาสระตะแล้วว่า เอายังไงดีจะลงจันทร์พุธศุกร์ดีไหมก็ถ้าลงจันทร์พุธศุกร์เงือกมันก็จะไปเสร็จอาทิตย์นู่น อาทิตย์หน้าก็จะลงครบห้าหก deck ของเงือกได้ ก็ คิดว่าโหน้องหลายๆคนที่แบบรอ deck คงนานมั้งก็ ก็เลย อ่ะอังคารพุธพฤหัสศุกร์จะเป็นสี่สายหลัก แล้วก็วันจันทร์หน้าจะเป็นไม่รู้จะเป็นไฮแลนเดอร์นะฮะ ก็ โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วยอมแล้วก็หลังจากนี้ก็ต้องรับสภาพนะฮะว่ามันจะแห้งๆนะ มันก็จะมี อ่าเดเดที่มันมี ดี แอล ซี ใหม่บาบ้าง มีคุยเรื่องแวนซิโลที่เขาดาวและสามสิบวันสุดท้ายของเดือนหน้าเนาะก็มาอะไรจะเกิดก็เกิดคุณพ่อจัดให้สี่ deck หลักก่อนแล้วอีกไฮแลนเดอร์วันจันทร์ตามมานะครับ ก็เป็น deck หลังจาก ไม่ได้ทำโพลแต่ว่ามีคนขอเยอะมาก ก็จะเป็นน้องคอเร่าก่อนนะครับ ก็จะเป็นน้องอ้วน ตบปากตัวเองน้องอวบนะฮะน้องอวบคอเรานะหลายคนชอบนะน้องน่ารักนะและ deck ก็ค่อนข้างหลายๆหลายๆหลายๆกระแสก็จะบอกว่าน้องอ่ะเป็น deck meta ที่สุดในเงือกบล็อกนี้แหละ เพราะว่าลิเวียมันโดน nerf ไงก็เลยจะกลายเป็นคอรัลที่มาเก่งแทนเนาะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ อ่าตัวเริ่ม ตัวเริ่มคุณพ่อใช้เป็น ก็มันไม่ต้องใช้เป็นอ่ะบันบังคับใช้นะ มันบังคับใช้เป็นตัวเริ่มคอเรานะครับก็ทับจัวถ้าผู้แข่งเป็นเกรดหนึ่งสูงกว่าหยิบคลิกชิวด้วย เขาแก้เทคมาให้แล้วนะ เก่งมาก เพราะว่ามันเป็นซับกับเกรดหนึ่งเนาะ แล้วก็เกรดสามใส่สี่ใบแน่นอนนะครับ จะเป็นใครไปได้นอกจาก อ่ะ ออโรราสตาร์คอรัลนะฮะ ใส่ไว้สี่ใบเลย คุณพ่อลืมเปิดไฟแป๊บหนึ่งนะ โอเค น่าจะสว่างขึ้นอีกมาอีกประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ออโรราสตาร์คอรัลนะฮะ ก็ ยืน หนึ่งหมื่นสามพัน มี force skill auto vanguard นะครับ เมื่อ turn นี้มีการ soul blast สี่ใบหรือมากกว่าใน turn นี้ คริพื้นฐานของคอรัล ทุกใบจะกลายเป็นสอง คริพื้นฐานอย่างที่บอกไปหลายๆทีแล้วว่า force สองมันก็เปลี่ยนคริพื้นฐานเป็นสองเหมือนกัน หมายความว่าคอรัลอ่ะคุณใช้แค่ force หนึ่งก็พอ force สองไม่ต้องใช้เพราะว่าคริพื้นฐานเป็นสองของ force สองกับคริพื้นฐานเป็นสองของคอรัล มันจะทับกันทำให้ ต่อให้แถวหน้าบวกสองอ่าคริพื้นฐานเป็นสองแล้วก็ยืนบน force สองมันก็ยังเป็นสองคริอยู่ ไม่ได้จะเป็นสามคริหรือสี่คริแต่อย่างใดนะฮะ อีก skill หนึ่ง active ในช่อง Vanguard once per turn counter blast หนึ่ง soul blast สอง นำ normal unit จาก rear guard และ drop zone อย่างละหนึ่งใบขึ้นมือ ถ้าเอาขึ้นมือติดคอเราด้วย ตัวน้องจะบวก หมื่นห้าพัน โคตรเก่งนะ เป็น skill ตีเองไม่บวก force ก็สองแปด สองคิ แรงมากๆ ก็เป็นตัวหลักที่ต้องเล่นนะฮะ อ๋อลืมบอกว่าจะพูดตั้งแต่แรกก็ลืม คุณพ่อจะไม่ทำคอเล่าผสมลิเวีย จะไม่ทำลิเวียผสมปาซิฟิก้า จะไม่ทำคอเล่าผสมปาซิฟิก้า จะไม่ทำคอเล่าผสมกับเมโลดี้อะไรพวกนี้นะ เพราะว่า คุณพ่ออยากจะแยกสายให้มันติดธีม เพราะว่า เป็นคนบ้าติดธีมอย่างที่รู้ๆกันนะ พูดหลายทีแล้วว่าติดธีมมาก่อนความเก่งเสมอนะฮะ เพราะฉะนั้น deck เมโลดี้จะพบกับความแปลกใหม่ที่ไม่เหมือนใครแน่นอนนะฮะ <laughs> โอเค ตัวรองจริงๆคนเนี้ย จะลดเหลือสามใบก็ได้ แล้วไปใส่คนอื่นแทนนะครับ ก็เดี๋ยวคุณพ่อจะแนะนำให้อีกทีนึงว่าใส่ใครเนาะ อ่าน skill ของน้องก่อนก็จะเป็นบีเอร่าหมื่นสามมี force เหมือนกัน ฉุกเฉินลงช่อง van skill auto vanguard เมื่อลงสนาม blast หนึ่งหาคอเล่าจากกองขึ้นมือ ก็ฉุกเฉินยังไกการันตีว่า ride สองเรามีคอรัล ride แน่ๆ อีก skill หนึ่ง continue ในช่อง rear guard นะครับ ถ้า vanguard เราติด อ่าออโรราสตาร์คอรัลไม่ใช่ vanguard ที่ต้องบอกว่า unit ที่ติดออโรราสตาร์คอรัลโจมตี เวลาคู่ต่อสู้จะการ์ดจากมือการ์ดได้แค่เกรดศูนย์เท่านั้น ก็ไม่ได้บอกว่าขอช่อง van ด้วยแค่ออโรราสตาร์โจมตีก็พอ เพราะฉะนั้นสามารถลงคอรัลที่เป็นเกรดสามในช่อง van และช่อง rear อย่างละใบและลงน้องคนนี้ในช่อง rear อีกหนึ่งใบ มันจะเกิด skill แถวหน้าบวกสอง cri ถ้ามีการ soul blast สามอ่ะสี่ใบใน turn นี้ แถวหน้าจะบวกสอง cri van จะบวกอีกหมื่นห้า แล้วก็ขอแต่ศูนย์จากมือเท่านั้นทำให้ฝั่งตรงข้ามกัดยาก ซึ่งคุณพ่อค่อนข้างจะชอบเพราะ skill มัน ค่อนข้างฟรี skill มันฟรี ซึ่งอย่างที่บอกว่าไม่สามารถลดลงไปหนึ่งใบได้ ถ้าลดลงไปหนึ่งใบ ใบไหนจะใส่แทนหนึ่งใบที่แนะนำว่าใส่แทนได้ก็จะเป็น if ค่อนข้างจะดี เพราะว่าในกรณีท้ายเกมแล้วแบบห้า dam แล้วอะ deck นี้ไม่ได้ใส่หงาย dam ไว้เลย เพราะฉะนั้นห้า dam แล้วแล้วไม่มีหงาย dam หรือ heal ขึ้นมือหมด คุณสามารถ ride เป็น อีฟได้ถ้า อีฟขึ้นมือ คุณก็เปลี่ยนท่าเล่นเป็น อีฟแล้วเช็ค trigger แทน เพราะว่า deck นี้ใส่คีสิบสองยังไงก็ อีฟก็เก่ง ก็สามารถจะลดหนึ่งใบไปติดแอบติด อีฟไว้ได้นะครับ เพราะว่าใส่สามหรือสี่ใบก็ได้หมดตัวนี้เนาะ อ่ะเกรดสามก็ใส่อยู่แค่แปดใบนะครับ เกรดสองแน่นอนนะใบหลักที่ต้องใส่จะเป็นใครนะ นอกจาก Shining Star Coral นะฮะหมื่นชิวห้าพัน คอนเอ้ย auto van rear เมื่อลงสนาม soul charge หนึ่งถ้า vanguard เราติดคอรัลชาร์จอีกหนึ่งใบ อีก skill หนึ่ง active ในช่อง rear guard นะครับ skill skill soul charge ได้ทั้ง van และ rear skill ล่าง skill active กดได้แค่ช่อง rear เนาะ Once per turn soul blast สองใบ ตัวน้องจะบวกหมื่นถ้า vanguard เราติดคอรัลจะบวกอีกห้าพันเป็นบวกหมื่นห้าตีสองหมื่นห้าถ้า van เราเป็นคอรัลแล้ว turn นี้พอร์ต soul สี่ก็จะเป็นสองห้าสองคีไม่รวม boost อีกโคตรแรง ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งมากๆนะฮะ แล้วมันก็มันต้องใช้อ่ะ มันเป็นตัวที่ต้องใช้อ่ะ ตัวเขาเรียกว่า ลิเบโรนะตัวรับอิสระนะสามารถใส่ได้ทุก deck ในเงือก V นะก็จะเป็นอ่าช็อกโกแลตช็อกโกแลตฮาร์ดเลเซลอตเต้นะฮะก็เรียกสั้นๆว่าน้องเลเซลอตเต้เนาะหมื่น shield ห้าพันตัวใน ที ดี ที่เก่งจัดๆนะฮะ อ่า continue บนมือการ์ดใบนี้สามารถ call มันช่อง rear ในฐานะเกรดหนึ่งได้หมายความว่าไงปกติแล้ว Vanguard ถ้า van เราเป็นเกรดหนึ่งเราจะไม่สามารถ call rear เกรดสองได้แต่เลเซลอตเต้สามารถ แปลงจากบนมือให้กลายเป็นเกรดหนึ่งได้ก็คือสามารถถ้า van เป็นเกรดหนึ่งสามารถ call เลเซลอตเต้ลงข้างได้เพื่อจะกด skill auto vanguard rear guard เมื่อลงสนามจากมือไหมจากมือไหมไม่ลงสนามเฉยๆด้วยดู top deck หนึ่งใบสามารถ call ลงช่อง rear หรือจะยัด soul ก็ได้ เป็นตัวเล่นต้นเกมที่ดีจัดๆนะก็สามารถบุกสามเลนโดยการเสียมือแค่หนึ่งใบเท่านั้นได้โคตรเก่งนะฮะเป็นใส่สี่เนาะตัวสำคัญของ ที ดี ทำให้กล่องเนี้ยแนะนำว่าต้องซื้อ ที ดี ค่อนข้างสำคัญนะฮะ อ่าอีกใบหนึ่งเป็นเกรดสองที่คุณพ่อใส่ไว้สามใบซึ่งจะใส่เงือกหมวยเนี่ยสี่ใบก็ได้แล้วไปลด ไปลดเกรดสามใบนี้ลงหนึ่งใบก็จะไปใส่น้องหมวยสี่ได้ซึ่งที่คุณพ่อใส่หมวยสามอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะหมวยอ่ะ มันมันต้องใช้ตอนที่แบบ กะปิด คอรัลเป็น deck ที่ใช้ blast น้อยก็จริงก็มีแค่ van ใช้ blast กับน้องคนเนี้ยใช้ blast แต่แต่นะฮะแต่ไม่มีหงาย dam และถ้าคุณไปกดแบบสมมติอุ้ยฝั่งตรงข้ามมีแค่หนึ่ง dam แล้วเราสมมติแบบ เราเราสามารถ ปูแถวหน้า สองคีย์ได้แล้วคุณแบบไปลงตัวนี้มาแล้วกดระบาดมีสองบาทแล้วหมดเกลี้ยงแล้วอะ ฝั่งตรงข้ามเขาอาจจะตีตีข้างตีข้างเพื่อให้ไม่ให้เรามีบาทเหลือได้หรือถ้าเรายืนห้า dam อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราใช้มี dam ไหนอยู่สอง dam คอเล่าหนึ่ง dam คนนี้หนึ่ง dam dam หมดแล้วแบบฝั่งตรงข้ามมีแค่สอง dam อย่างเงี้ยแล้วตีเขาไม่ตายแน่แล้วเขาแล้วเขาตีข้างเราหมดเลยไม่ให้ dam คอเล่าจะค่อนข้างเล่นยาก อาจจะไม่ได้เล่นยากมากขนาดนั้นแต่ก็เล่นยากอยู่ดีเพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยใส่เงือกหมวยไว้แค่สามใบเพื่อใช้แบบปิดจริงๆหรือใช้แบบโอกาสที่แบบฝั่งตรงข้ามมือแตกแน่ๆเพราะว่าสี่ dam มือมือสักหกอย่างเงี้ยเออ ก็การันตีมือแตกหรือไม่ก็ตายเลยประมาณนี้เนาะ ก็ skill นะฮะ auto rear guard ไม่ลงสนาม ถ้า vanguard เราติดคอรัล counter blast หนึ่งคู่แข่งจะการ์ดจากมือต้องขอสองใบ แล้วก็ไปซับกับเกรดสามอีกก็จะกลายเป็นว่า ขอสองใบที่เป็นเกรดศูนย์อย่างเดียวค่อนข้างจะ ลำบากในการทำให้ฝั่งตรงข้ามรับมือเนาะก็อาจจะใส่ถึงสามถึงสี่ก็เป็นลดเกรดสามหรือไปเพิ่ม เพิ่มเกรดสองลดเกรดสามได้ตามระเบียบนะครับ อีกหนึ่งใบที่คุณพ่อแนะนำว่า ให้ใส่ไว้ในนี้ deck นี้ด้วยก็คือ Persister Perla นะครับแล้วก็แนะนำไปเลยว่าใส่ Persister Perle ไปด้วยนะครับก็ทำไมทำไมถึงใส่คู่ Highlander ไว้ใน deck คอรัล เท่าที่ลองมาก็จริงๆก็คิดไว้แล้วแหละว่ามันน่าจะเล่นได้ เพราะว่า skill ของคอรัลอย่าลืมว่ามันบอกว่า counter blast หนึ่ง soul blast สองเอา rear guard normal unit ที่เป็น rear guard และอ่าที่เป็น rear guard ไม่ใช่สิ เอา normal unit จากช่อง rear และ drop อย่างละหนึ่งใบขึ้นมือ หมายความว่าต่อให้สองคนเนี้ยมันตกโดนเขาตีตายไป คุณสามารถยกคอเล่าโง่ๆจากบอร์ดหนึ่งใบ และไปยกเพอร์ล่าหรือเพอร์เล่อีกหนึ่งใบจากหลุมขึ้นมาทำให้บุกแนวบุกการโจมตีของเราค่อนข้างจะรุนแรง หรือถ้าสองคนนี้ขึ้นมาตั้งแต่ขึ้นเกรดสองคุณก็ลงซ้ายขวาไปเลย ฝั่งตรงข้ามยืนหมื่นหรือเก้าพันกาดกันหน้ามืดอ่ะสองหมื่นห้าต่อเลน เพราะว่าตีสองขีทั้งคู่ skill เหมือนกันนะครับ ก็ continue ใส่ได้หนึ่งใบใน deck เนาะแล้วก็ continue ในช่อง rear เหมือนกันอ่าเพอร์ล่าบอกว่าเพอร์เล่ทุกใบในช่อง rear จะบวกสองหมื่นบวกหนึ่ง cri ส่วนเพอร์เล่จะบอกว่าเพอร์ล่าทุกใบในช่อง rear จะบวกหมื่นแปดแล้วก็บวกหนึ่ง cri ทำให้คู่นี้เล่นได้ เพราะว่าคอรัลมี skill ชุบจากหลุมนั่นเอง ใส่ไว้เลยคู่หนึ่งนะฮะ เป็นเป็นคู่เป็น deck เดียวที่คุณพ่อใส่เพอร์ล่าเพอร์เล่ใน deck ที่ไม่ใช่ไฮแลนเดอร์นะ อ่ะแล้วก็แน่นอนนะครับ ก็ต้องใส่ตัว chain ride เนาะก็จะเป็นคอรัลเกตหนึ่งเนาะแปดพันชูหมื่น auto vanguard เมื่อลงสนาม ถ้าใน soul เรามีคอรัลเกตศูนย์จั่วอีกหนึ่งใบ และนำหนึ่งใบเข้า soul อีก skill หนึ่ง auto ในช่อง rear guard เมื่อลงสนามนะ soul charge หนึ่งถ้า vanguard ติดคอเราได้ใช้หนึ่งใบและบวกห้าพันเป็น boost สิบสามหรือตีเองหมื่นสามได้และแถม soul charge สองด้วยอย่างที่บอกว่าต่อให้ deck เนี้ยมันไม่มี blast มันก็ยังพอเล่นได้เพราะว่าคุณพ่อใส่ไอ้น้องคนนี้ไว้สี่ใบนะฮะ เป็นมินิมินิสปาร์เคิลพาลูมเนาะก็พลังแปดพันชูหมื่น continue ในช่อง rear guard ถ้าคุณทำการ soul blast สองใบหรือมากกว่าใน turn นี้ บวกหมื่นโคตรง่าย โคตรง่ายเก่งแบบเก่งจัดและง่ายมากก็ติดไว้สี่นะฮะทำให้เลนมันแรงมากๆในการที่แบบขอสองใบจากบนมือบางทีอาจจะไม่หมด อาจจะอาจจะแบบไหลอะไหลห้องให้ พี จี อะถ้าให้ พี จี เขาต้องให้เราสามใบอย่างเงี้ย คุ้มยังไงก็คุ้มติดไว้สี่เลยนะ แล้วก็อย่างที่พ่อบอกมาในต้นคลิปนะว่า deck นี้คุณพ่อใส่คีสิบสองแต่มันจะดีกว่าโนวาตรงที่ใส่ พี จี นะฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใส่ พี จี แล้วนะ ก็ใส่ พี จี เกตหนึ่งไว้เนาะลงช่อง van จั่วทิ้งง่ายๆ ที่มันเหลือๆอยู่แล้วมันใส่ได้เพราะเกตหนึ่งมัน มันไม่ค่อยมีตัวไหนที่มันซับกับคอเรามาก อาจจะมีอีกตัวนึงเพราะคิดว่าถ้าไม่อยากใส่ พี จี เกตหนึ่งแล้วอยากไปใส่ดอ พี จี เพิ่มแทน ก็ไปลด พี จี เกตหนึ่งแล้วใส่ตัวใน ที ดี คุณพ่อหยิบมาปะเหมือนก็จะหยิบมาแต่ว่าอยู่ในอีกกล่องหนึ่งแน่เลยเดี๋ยวดูฮะอ่านตัวนี้ มีตัวนี้ที่อยู่ใน ที ดี ถ้าซื้อเลสลอเต้มาก็จะมีเหมือนกัน ก็จะเป็น Best of Best Isabella นะครับ เมื่อลงสนาม soul blast สองจิ้มสองตัวบวกตัวละ ห้าพัน แล้วก็ถ้ามี rear ห้าใบจั่วหนึ่ง ก็ได้เหมือนกัน เพราะมันเป็นตัวที่ช่วย soul blast ได้ อย่างน้อยๆ ถ้าคุณไม่มี dam คุณก็ไปลงคอรัลเกตสอง soul blast สองบวกหมื่น van เป็นคอรัลบวกอีกห้าพันแล้วก็ลงตัวนี้มาจิ้มสองตัว soul blast สอง สองตัวบวกห้าพันแล้วก็ถ้ามี rear ห้าก็จั่วอีกหนึ่ง ก็คอเราก็จะเทคติดว่ามีสอด soul สี่ใบ แถวหน้าบวกสอง cri ถ้าคุณคิดว่าจะไปลด draw อ่ะ พี จี เกตหนึ่งคุณพ่อก็แนะนำว่ามีคนนี้แนะนำนะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใส่มาตรฐานฟรีๆได้ทุก deck เนาะ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าคุณพ่อใส่ สิบสอง cri นะฮะ สิบสอง cri อ่าทำไมถึงไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ใส่ draw พี จี เต็มหรือใส่ draw เพิ่มเพราะว่า deck อ่ะมันไม่ได้จั่วเยอะขนาดนั้นหรอก แต่ว่ามัน soul charge เยอะ เยอะมาก แล้วมันมีการ soul blast ตลอดทุก turn เพราะฉะนั้น อ่า ถ้าใส่จั่วมา deck มันจะเอานะ แล้วก็แน่นอนนะครับ deck นี้มี heal เนาะ ใส่ heal ไว้สี่ใบจะ art ไหนก็ได้นะฮะ โอเค มา วิธีเล่นของ deck อ้อมีอีกใบหนึ่งที่ค่อนข้างแนะนำอ่ะที่ที่มันติดคอรัลเกตหนึ่งแต่คุณพ่อไม่ได้ใส่เพราะว่ามันกิน blast อย่างที่เห็นนะฮะ มันกิน blast กับ deck นี้ มันมีเงือกหมวยแล้วอ่ะ กับคอรัลต้องใช้ blast ทุก turn แล้วอ่ะ คุณพ่อไม่อยากใช้ตัวที่มันต้องมาเสีย blast อีกหนึ่ง blast เนาะ โอเค วิธีเล่นของ deck นี้ค่อนข้างจะง่าย เอาจริง ๆ มันง่ายทุก deck อะมีนานๆจะมีสัก deck หนึ่งที่คิดว่ายากเนาะก็ให้ดีก็ ride ตรงสายนะ ก็จะได้ อ่าจั่วหนึ่งจากตัวเริ่มแล้วก็จั่วหนึ่งจากน้องคนนี้เพราะว่าตัวเริ่มน้อง skill skill ของคอรัลเกตหนึ่งบอกว่าถ้า ถ้าใน soul มีคอรัลเกตศูนย์จะได้จั่วอีกหนึ่งใบและมือหนึ่งใบยัด soul ก็ก็อะไรก็ได้ยัด soul ที่ไม่ใช่คอเราอะอะไรก็ได้ยัดไป แค่นี้ก็เท่ากับว่าได้เปลี่ยนมือหนึ่งครั้งจั่วสองใบแล้วเปลี่ยนมือหนึ่งครั้ง เกตสองเกตสองจริงๆก็ไม่ได้ fix อะไรอาจจะลงเป็นเลสลอเต้ก็ได้ แล้วก็เปิดคอสมมุติว่าแบบเปิดคอเก่งหน่อยก็อาจจะเปิดคอเป็นเพอร์เล่แล้วลงมือเพอร์ล่ามาอย่างเงี้ยฝั่งตรงข้ามก็ฮะเดี๋ยวนะ คุณเล่นอะไรของคุณนะครับ คุณคุณจะทำอะไรนะครับ มันก็จะบวกอย่างนี้แล้วก็บวกไปสองหมื่นอย่างนี้ฝั่งตรงข้ามก็จะเล่นยากๆหน่อยนะก็จะสองแปดสองแปดซึ่งขายฝันมากเลยนะไอ้ combo เนี่ยได้นี่คือแบบโอ้โหไปเป็นแชมป์ถ้า combo นี้ได้นะไปเป็นแชมป์ซะ แล้วก็จะให้ดูว่าอ่ะสมมติถูกตีตายไปสักคนหนึ่งอ่ะถูกตีตายไป แล้วก็ขึ้นสามนะฮะ ขึ้นสามก็ไม่นอนอยู่แล้วมันมัน deck มันบังคับขึ้นเป็นขึ้นเป็นไอ้นี่เนาะอืมมันจะนี่ give force ข้าง แนะนำว่าข้างไหนก็ได้ไม่ได้ fix เท่าไหร่เนาะก็อาจจะมาข้างนี้ก็ได้ เพราะว่า van ยังไม่ต้องให้ force ให้ force clear ไปก่อน แล้วก็กดอ่าอย่าเพิ่งกด skill ไป call ก่อน แนะนำว่าให้ call เป็นอย่างนี้ จะได้ soul charge สองใบ soul charge soul charge เพราะว่า van ติดเนาะอืม อ่ะแล้วก็กด skill van ครับ counter blast หนึ่ง ถอด soul สองถอด soul เป็นคอเล่าหนึ่งใบ แล้วก็อีกหนึ่งใบเป็นอะไรก็ได้ ไม่ซีเรียส ชุบยกขึ้นมือ แล้วก็ยกหนึ่งใบจากหลุมขึ้นมือ แน่นอนในกรณีนี้ที่ให้ดูว่าจะยกตัวนี้ขึ้นมือนะฮะ ก็จะยกเป็นเพอร่าขึ้นมือ กับ กับอ่าคอรัลเพราะฉะนั้น vanguard จะบวก หนึ่งหมื่นห้าพัน เพราะว่ายกขึ้นมาติดคอรัลและแถวหน้าจะบวก cri เป็นสอง cri และคราวนี้คุณก็ลงจากมือได้อีกรอบหนึ่งอันครั้งนี้อาจจะลงเป็นคนนี้ และครั้งนี้อาจจะลงเป็นอย่างนี้ก็ได้ อ่ะลงอย่างนี้ปุ๊บ skill soul charge อีกสองครั้งเหมือนเดิม skill มันเป็นเมื่อลงไง อ่ะแล้วกด skill น้องต่อเลย soul blast ครับ สองใบ บวกหมื่นถ้า van เป็นคอเล่าบวกอีกห้าบาท van แจก text เป็นคอเล่าบวกอีกหนึ่ง cri ข้างนี้แรงจัดนะ เพราะว่าข้างหลังบวกอีกสองหมื่นจาก skill ของเพเร่ แล้วก็ข้างนี้อาจจะต่อตูดด้วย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 ตัวนี้ก็ได้ทำให้ข้างเนี้ย มันออกที่สิบแปด ตัวข้างหลัง boost หมื่น เพราะว่า turn นี้มีการถอด soul สองครั้งแล้ว แล้วก็แน่นอนนะว่าข้างนี้ก็จะเป็น สอง cri เช่นกัน เพราะฉะนั้นนับพลังกันเล่นๆดู Vanguard จะตีอยู่ที่ ยี่สิบแปด สอง cri ถ้ามีตัว boost มาก็เพิ่มไปอีก ข้างนี้แรงมากจะตีอยู่ที่ ยี่สิบห้า สามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบสาม สอง cri ข้างนี้จะตีอยู่ที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด สามสิบแปด สามสิบแปด สี่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด สอง cri คือสอง cri ทุกเลน และแบบถ้าอย่างเงี้ย อย่างที่คุณพ่อบอกว่ามันสามารถปิดได้โดยการลงลงลงหมวยไว้ ลงหมวยไว้ counter blast หนึ่งฝั่งตรงข้ามให้มือต้องมือให้สองเอ๊ะฝั่งตรงข้ามถ้าจะให้ต้องขอมือสองใบ และแบบถ้าแบบฝั่งตรงข้ามเหลือมือหกอย่างเงี้ยแบบ คุณคิดว่าเหลือมือหกสี่ dam หรือสาม dam แล้วเหลือมือหกคุณคิดว่าคุณ ปิดเลยไหมอ่ะปิดเลยก็ได้กด skill หมวย blast หนึ่งไปแล้ว ลงต่อเลย ทับหมวยเพราะว่า skill หมวยมันมันแจกมันกดไปแล้ว เออมันชื่อเปียวเหลียงนะ แต่ว่าขี้เกียจเรียกชื่อนะ <laughs> อ่า เมื่อลงสนาม skill มันเกิดไปแล้ว มันไม่จำเป็นต้องอยู่ในสนามอีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นลงไอ้นี่ทับเปียวเหลียงไปเลย เรียกยาก ลงทับเงือกหมวยไปเลย skill ติด อ่า คอเล่า van จะต้อง ขอแต่เกตศูนย์ ก็ก็จริงๆก็ไม่เท่าไหร่เนาะก็อาจจะแค่ ลงเปียวเหลียงไปเพราะว่าถ้าแบบในกรณีที่แบบตัวนี้มันกลายเป็นคอเล่าเนี้ยอ่ะ อ่าตัวนี้อาจจะสำคัญตัวนี้อาจจะลงทับหมวยได้ถ้าข้างนี้เป็นเป็นคอรัลอย่างนี้ขึ้นมา ใช่ไหมมันก็จะเป็นข้างที่สองคีแต่ว่าอ่ะไม่ได้แรงมากสองคีนะ ก็จะเป็นเท่าไหร่ล่ะสองหมื่นหนึ่ง สามหมื่นหนึ่งถ้าได้คีก็สี่หมื่นหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นแบบ force ก็สี่หมื่นหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าปัญหาคือต้องขอแต่เกรดศูนย์ ก็ถ้าอย่างนี้อาจจะเป็นแค่นี้อาจจะเอาหมวยมาทำแค่นี้แล้วก็ ถ้าเขาไม่ตายคุณก็สามารถ turn ต่อไป blast หนึ่ง soul สองยกหมวยขึ้นมือกับยก อ่าคอเล่าขึ้นมือแค่นี้ก็ได้หรือคอเล่านี้อาจจะถูกตีตายไปก็ยกจากหลุมขึ้นมือ van ก็บวกหมื่นห้าอยู่ดี ก็ประมาณนี้น่าจะ deck มันมี combo อยู่แค่นี้แล้วคุณก็เล่นตีไปตีถ้าไอ้นี่ถูกถ้า เพอร์เล่ถูกตีตายก็ปล่อยตีตายไม่ต้องไปฝืน เพราะว่ายังไงชุบได้ แล้วก็ค่านี้ถูกตีตายก็อาจจะยอมถูกตีตายและบางที่อาจจะยอมแบบเอาเอาคอรัลหนึ่งเนี่ยมาไว้อยู่ที่ตูดเพื่ออะไรเพื่อที่สมมติว่าเพอร์เล่ถูกตีตายใช่ไหม และครั้งนี้ถูกตีตายไปเหมือนกันก็แล้วแต่คุณสามารถ counter blast หนึ่ง soul blast สองยก คอรัลเกตหนึ่งขึ้นมือแล้วก็ยก อ่าเพอร์ล่าขึ้นมือเพราะเพอร์เล่เราแอบมาอยู่หลังแทน ฉุกเฉินแบบไม่มี rear จริงๆแล้วค่อยลากเพอร์เล่ขึ้นมาแล้ว ชุบเพอร์ล่าแล้วลงเพอร์ล่าแล้วลงตัวนี้ต่อ soul charge สองบวกห้าพัน ตัวนี้ก็บวกเดิมบวกหมื่นแปด ก็ได้ก็จะเป็นสองคีทุกเลนเหมือนกัน หรือสลับที่งั้นได้เพราะว่าค่าเท่ากันเพราะว่า ถ้า Vanguard กด skill ได้อ่าขอ soul ได้สี่ใบเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็จะบวกสองคีทุกเลนอยู่แล้ว ก็เป็นอีก deck หนึ่งที่ค่อนข้างจะสนุกมากๆในการเล่นนะเพราะว่า combo มัน combo จริงๆ combo มันมันเล่นง่ายและมันเล่นง่ายและมันมีตัวที่ซับอย่างเงี้ย มันเป็นกึ่งกึ่งซับเทค ของคอเล่าได้หรือคอเล่ามันซับสองคนนี้ไหวมันเลยทำให้ใส่สองคนนี้มันช่วยเล่นได้ซึ่ง ในกรณีที่เล่นจริงๆอ่ะไอ้คู่เนี้ยมันอาจจะไม่ขึ้นมันอาจจะเป็นประมาณนี้ในการเล่นจริงๆแล้วตูดมันอาจจะเป็นประมาณนี้ อ่ะอย่างนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ ประมาณนี้ ก็ได้เพราะว่าไอ้คู่นั้นมันใส่ไว้คู่เดียวไม่ต้องไปคิดว่ามันจะขึ้นเยอะแต่ว่าคุณพ่อทำให้ดูในกรณีที่แบบมือมันดีสุดๆละกันซึ่งถ้าเป็นมืออย่างเงี้ยมันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้อาจจะแค่เปลี่ยนอย่างนี้ก็ได้ อ่ะสองเลนนี้ขอแค่เกรดศูนย์ซึ่งมันอยู่ที่ว่าคุณหมุนอะไรขึ้นมือมาได้เท่านั้นแหละถ้ามันหมุนตัวที่เล่นได้ขึ้นมาปุ๊บมันเล่นได้อยู่แล้ว deck มัน คือ deck มันแค่ขอคอเล่าขึ้นหรือในกรณีนี้คุณขอเพอร์ล่าเพอร์เล่ขึ้นด้วยแค่นั้นก็พอใจแล้ว นะฮะโอเคน่าจะเข้าใจกับ deck คอรัลของคุณพ่อนะมันค่อนข้างจะเล่นง่ายนะอย่างที่บอกนะครับก็ ประมาณนี้เหมือนเดิมนะฮะอ่า ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมไถมาดูคอมเมนต์กับ description นะครับมาคุยกันได้นะเผื่อเผื่อว่ามาดูเผื่อบางทีคุณพ่อมาแอบฟังตัวเอง คลิปตัวเองทิ้งแล้ว เอ้า ตรงนี้คุณพ่อพูดผิดนี่ คุณพ่อจะมาแก้ใน description กับในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็เพื่อเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนเห็นคลิปคุณพ่อพูดผิดก็อาจจะมาช่วยได้เนาะ โอเค วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ แล้วก็บางคนอาจจะมีแนะนำ combo แปลกๆมาที่คุณพ่อคิดไม่ถึงหรือ combo มาตรฐานที่คุณพ่อไม่ได้คิดไว้ก็มาคอมเมนต์ได้หรือมาแนะนำเพื่อนเอ้าใบนู้นใบนี้ก็ดีนะ อย่างงู้นอย่างนี้ได้เนาะ โอเค วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ